เออก็
เออ
ทีนี้เราก็บอกเออเดี๋ยวไปเรียน เราก็ไปเรียนใช่ไหม
ครับ
เรียนกลางคืนสองชั่วโมง
อืม
เรียนก็มีเพื่อนรู้จักเยอะแหละตอนนั้นก็วัยรุ่นใช่ไหม
อ่า
ก็เป็นธรรมดาก็มีแมลงมาตอมบ้างอ่ะ
เออ
ก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
เราเขาก็เขาก็บางวันเขาก็ขับรถไปกับน้องสาวอ่ะคนเล็ก
น้องสาวเขา
ก็ไป น้องสาวมาเนี่ย
อ๋ออ่ะ
รจนาคนเล็กคนที่เจ็ด
ครับ
ก็ตามไปรับอามาเรียนพิเศษกลับมา
อืม
แล้วก็คุยไปคุยมา พอดีน้องแม่ก็บอกภาษาจีนเขาก็เก่งเราก็เรียนมาแล้วก็เป็นพ่อค้า
อืม อืม
เขาวันหลังก็ดีนะ
อืม
ก็จะแนะมั่นเมื่อเราว่ายังตอนนี้จะไปมั่นทำไมเราต้องเรียนต่ออีกใช่ไหม
เออ
ก็คบกันไปคนนู้นก็มาขอนะวังแดงอ่ะ
เออ
เพื่อนแม่ เราให้เพื่อนไปดูว่าเขาหล่อไหม
นั่นแน่
หน้าตาดีไหมเพื่อนบอกเฮ้ยไอ้รถ
นั่นแน่
เองอย่าไปเอาเลยว่ารวยอย่างนี้ทำไมใส่เกือกแตะฟองน้ำมา
เออ
แล้วขี้เล็บก็มี
เออ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทอ่ะ
ครับ
เขาเขาเขาไปไหนกินข้าวด้วยกันแหละก็ก็รักเราเพื่อนผู้หญิงนะเขาบอกให้อย่าไปเอาว่ารวยก็ไม่ดีหรอกถ้าทางแต่งตัวก็ไม่ไม่เท่
อืม
เราก็ไม่เอาอยู่แล้วเราตอนนั้นมันไม่อยากจะ โอ้ยเยอะเยอะคนมาขอเยอะนะอย่าไม่โกหกนะ
ครับครับ
นี่คือเรื่องจริงของของชีวิต เอา
ครับ
คุยเรื่องนี้ผ่านมาไม่ต้องคุยแล้วก็นิดหน่อยจิ้มน้ำจิ้มให้ฟัง แต่ว่าเรื่องการที่ว่าเราเป็นสะใภ้ของเขาอ่ะ เราลำบากเพราะว่า
เอาละเอาจุดตรงนี้ก่อนตอนนี้นะ นี่ฐานะที่คนคนหนึ่งเรียนหนังสือป
อืม
สี่ มาด้วยกัน
ใช่
อาจารย์ตั้งมาแต่วันถึงตรงที่ว่าเนี่ย
เออ
เอาละโอ้โหเที่ยวแล้วจะขือเยอะเหมือนกันนะถ้าที่ฟังเนี่ย <laughs> เออ
เออ เที่ยวร้ายเที่ยวเยอะ <laughs> ชีวิตไม่ใช่ง่าย
<laughs> ทีนี้ก็แปลว่าโอ้โห
<laughs> โอ้โหบัดซบเออ
อาม่าเนี่ย เล่นตัวหน้าดูเลย
เออโอ้ย
อ่า
มาเจอตอนแก่เนี่ยไม่เล่นตัวนะเนี่ย
เลย
ว่าเห็นว่าแก่แล้วหมดสภาพแล้ว
โอเค <laughs> เอาต่อไปกระโดดข้ามห้วยเลยนะทีนี้นะต่อไปนี้นะสถานภาพจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นลูกสะใภ้คนอื่นแล้วจ้าเชิญครับ
<laughs> ไป คนรวยจ้า
อืม
แต่ไปแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด
อ่า
ปัญหาเยอะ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 หลายๆอย่างหนึ่ง พ่อผัววันแต่งงานไปถึงเขาก็ด่าอยู่ข้างล่างเลย เพื่อนเจ้าบ่าวก็ขึ้นมาฟ้องบอกอะไรวะ พ่อเจ้าบ่าวด่าทำไมวะอย่างนู้นอย่างนี้เขาไม่ชอบนะนะเขาเขาแช่งด่า ก็ลำบากมายี่สิบเอ็ดปี ที่ถึงจะได้ดีนะ
ครับ
ก็อดทนเรียกก็ไม่ตอบ แล้วก็ไม่ว่าเพราะอาน้องแม่ก็บอกชาติก่อนเราไปทำอะไรเขาไม่รู้อ่ะอันนี้เราไม่รู้เรื่องชาติ
ครับ ครับ
เขาบอกให้อดทนแล้วจะมีลูกลูกดีแน่นอน เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งนะ
อ๋อ มีคนทัก
ก็อาคนนี้น้องน้องแม่เนี่ย
อ๋อน้อง